หลังจากที่ได้หมักนะครับตัวย่อยสลาย ข้าวดีดข้าวเด้ง ตอนนี้ก็ ระยะเวลาประมาณ เกือบ20 วันแล้วครับก็ได้ทำการ หมัก แล้วก็ ปั่นนะครับแล้วฉีด เสร็จแล้วก็อีก 3-4 วันผมก็ทำการปั่นกลับ นะครับแล้วก็ มันจะมีเม็ดวัชพืชนะครับ ก็คือข้าวดีดนะครับ ข้าวดีแล้วก็แห้วหมูนะครับที่เห็นอยู่นะครับที่มันลอยขึ้นมานะตอนนี้ ก็อยากให้มาดูนะครับ นี่ครับก็คือจะเป็นเศษ วัชพืชนะครับแล้วก็เป็นข้าวดีด นะครับที่ไม่มีหาง และก็ข้าวดีดมีหางนี่ครับ อันนี้มีหางนะครับ มันก็จะเป็นฟอหมดแล้วมันลอยขึ้นมานะครับก็ทำการย่ำเทือกนะครับรอบสุดท้ายก็เดี๋ยวทำการ จะลูบเทือกนะครับก็จะได้เห็นนะครับข้าวนะครับนี่ ที่มันโดนทำลาย และย่อยนะครับแม้แต่แห้วหมู นะครับที่ว่าย่ำแล้วมันกระเด็นขึ้นมา นี่นะครับย่อยหมดเลย นี่เยอะมากเลยครับ แล้วก็ยังมีที่ในน้ำครับดูนะครับนี่ครับที่มันยังลอยอยู่นะครับเนี่ย นี่ แห้วหมูนะครับนี่ลอย นี่ครับ ก็มาแล้ว นี่ครับ ลอยเต็มเลยนะครับ แล้วเดี๋ยวมาดูดินกันนะครับว่า หลังจากที่หมัก ระยะเวลาเป็นเวลาประมาณ20 วัน นะครับ เศษวัชพืชนะครับลอยเต็มหมดเลยแล้วก็ดูเลนนะครับนี่ เละ แล้วก็ จะเป็นดินที่ออกดำ นะครับพื้นนี้ เห็นไหมครับดำหมดเลย แล้วก็นี่ครับเดี๋ยวดูข้างใน เละเหมือนกันนะครับทุกที่นะครับ นี่ ดินดำหมดเลยครับ เดี๋ยวผมจะ เอาไปให้ดูนะครับ นี่ นะครับเปรียบเทียบกับดินข้างคะนานะครับ นี่นะครับดินข้างคะนาจะออกแดงๆ แต่นี้ที่เราหมักนะครับ จะออกดำ นะครับเปรียบเทียบกัน นะครับ จากจะทำให้ตัวนี้นะครับจะทำให้ดินดำแล้วก็กลับสภาพ คืนดินดีนะครับ นี่นะครับก็ เช่นเดียวกัน ทุกคันนาเลยนะครับนี่ข้างคันนาก็คือแล้วก็ที่ลอยนะครับแห้วหมูลอย มากเลยเพราะว่า แม้แต่แห้วหมูนะครับก็ทำการย่อยได้นะครับนี่เดี๋ยวเก็บให้ดู นี่ครับเก็บในนาแล้วก็เดี๋ยวจะมาบี้ให้ดู นี่ครับ เปื่อยมาแล้วยุ่ยมาแล้วครับ นี่ครับ ลุยมาเลยครับ อันนี้ก็ ไม่ขึ้นแล้วครับ โดนทำลายไปหมดแล้ว นะครับ เต็มเลยนะครับในนา ไม่น้อยนะครับ โอเค นี่นะครับ เดี๋ยวก็ อีกประมาณ 2-3 วันผมก็จะลูบเทือกนะครับ แล้วก็จะหว่านข้าว วันนี้ก็จะหว่านกข85เหมือนเดิมครับ ครับ สวัสดีครับ